มาต่อกันที่กฎฟิสิกส์ที่พี่ม.6 ต้องรู้ให้แม่นใช้ให้เป็นก่อนสอบกันค่ะ นั่นก็คือกฎของแก๊สอุดมคติค่ะ มีด้วยกัน 4 กฎ มาเริ่มกันที่กฎของบอยกันก่อน บอยนะคะ เขาอยากทำการศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรแล้วก็ความดันค่ะ โดยขณะทดลองนะคะ เขาให้อุณหภูมิเนี่ยคงที่เลย หลังจากนั้นค่ะทำการกดกระบอกสูบเพื่อให้ปริมาตรลดลง จะพบว่าโมเลกุลของแก๊สภายในระบบเนี่ยมีการชนกันมากขึ้น และก็ชนผนังมากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พบว่าความดันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน สรุปเลยนะคะ บอยบอกว่าปริมาตรนะคะจะแปรผกผันกับความดันนั่นเองค่ะ หรือสูตรนะคะก็คือ P1 V1 เท่ากับ P2 V2 นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่กฎของชาวกันเลยค่ะ ชาวนะคะอยากทำการศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรแล้วก็อุณหภูมิ โดยให้ความดันของระบบนะคะคงที่เลย ทดลองนะคะ โดยการให้ความร้อนแก่ระบบค่ะ ผลปรากฏว่านะคะ เมื่อให้ความร้อนแล้วเนี่ยปริมาตรก็จะเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน สรุปนะคะจะได้ว่าปริมาตรเนี่ยจะแปรผันตรงกับอุณหภูมิค่ะ จะได้สูตรนะคะว่า V1 ส่วนด้วย T1 เท่ากับ V2 ส่วนด้วย T2 นั่นเองค่ะ วันนี้พอเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาต่อกันอีก 2 กฎในครั้งหน้านะคะ ติดตามได้ที่ช่อง U Passion ได้เลยค่ะ